ละครไทยเป็นมรดกศิลปะที่หลอมรวมความงามทั้งวิจิตรศิลป์และประณีตศิลป์ สะท้อนอารมณ์ ความเชื่อ และภูมิปัญญาของบรรพชน จากหลักฐานโบราณคดีและตำนาน เช่นเรื่องมโนรา แสดงให้เห็นว่าการละครนั้นมีรากฐานมายาวนานคู่กับสังคมไทย แม้บางยุคสมัยจะเสื่อมถอยไป แต่เมื่อบ้านเมืองสงบก็ได้รับการฟื้นฟูสืบสานจากละครพื้นบ้านจนถึงละครในราชสำนัก จนกลายเป็นศิลปะการแสดงที่ทรงคุณค่าและงดงามมาจนถึงปัจจุบัน วิวัฒนาการละครไทย ละครไทยคือศิลปะประณีตที่สั่งสมจากความเชื่อ พิธีกรรม และภูมิปัญญาไทยโบราณ ผสานวัฒนธรรมอินเดีย มอญ ขอม และเพื่อนบ้าน จนก่อรูปเป็นโขน ละคร ฟ้อน รำ ตั้งแต่สุโขทัยที่มีมโนราและละครแก้บน อยุธยาก็วางแบบแผนละครชาตรี ละครนอก และละครใน จนถึงธนบุรีที่ฟื้นฟูศิลปะหลังสงคราม และเกิดบทพระราชนิพนธ์รามเกียรติ์ของสมเด็จพระเจ้าตากสิน รัตนโกสินทร์ตอนต้น พัฒนาโขนละครอย่างวิจิตร โดยเฉพาะยุคทองรัชกาลที่สอง ที่ท่ารำ บทกลอน และปี่พาทย์งดงามถึงขีดสุด ก่อนจะขยายไปสู่ละครเอกชนในรัชกาลที่สามและสี่ และได้รับอิทธิพลตะวันตกในรัชกาลที่ห้า จนเกิดละครเสภาและละครพูด ต่อมาในรัชกาลที่หก ศิลปะนาฏศิลป์รุ่งเรืองอีกครั้ง มีการตั้งกรมมหรสพ โรงเรียนโขนละคร และจัดพิมพ์ตำราฟ้อนรำ เมื่อถึงรัชกาลที่เจ็ดและแปด ละครไทยถูกดูแลโดยกรมศิลปากร และแตกแขนงสู่การแสดงเพื่อปลุกใจและสร้างสังคมใหม่ ส่วนในรัชกาลที่เก้า ศิลปะการร่ายรำได้รับการบันทึกและได้รับมาตรฐานที่ยิ่งขึ้น ขณะเดียวกัน ละครเวทีและละครโทรทัศน์ก็เจริญเฟื่องฟูตามกันไปด้วย ดังนี้ละครไทยจึงเป็นมรดกแห่งความงามที่วิวัฒน์ตามยุคสมัย แต่ยังคงหัวใจเดิม คือความละเมียดละไมแห่งท่ารำ ดนตรี และถ้อยคำที่เชื่อมโยงอดีตสู่ปัจจุบันอย่างงดงามไม่เสื่อมคลาย ละครไทยแบ่งออกเป็นสองประเภทคือ หนึ่ง ละครรำ โดยละครรำนั้นแบ่งออกเป็นละครรำดั้งเดิม ได้แก่ ละครชาตรี ละครนอก และละครใน เน้นความประณีตของท่ารำ จังหวะดนตรีไทยล้วน และเครื่องแต่งกายอันงดงามตามแบบแผน สอง ละครรำแบบปรับปรุงใหม่ ได้แก่ ละครดึกดำบรรพ์ ละครพันทาง และละครเสภา เปิดรับลีลาท่ารำจากหลายชนชาติ เนื้อเรื่องมักดัดแปลงจากพงศาวดาร การแต่งกายขึ้นอยู่กับบท ยกเว้นละครดึกดำบรรพ์ที่ยังคงยืนเครื่องพระเครื่องนางไว้อย่างสง่างาม สอง ละครที่ไม่ใช้ท่ารำ แบ่งเป็นสองแบบเช่นเดียวกัน ละครร้อง ถ่ายทอดเรื่องราวด้วยการขับร้องล้วนๆ แต่ตัวละครโต้กลอนเป็นจังหวะงดงาม การแต่งกายเป็นไปตามเชื้อชาติของบท ละครพูด เน้นการสนทนาจริงของตัวละคร ไม่มีการร้องหรือรำ แต่งกายแบบสามัญชนให้สมบทบาท ดังนั้น ละครไทยจึงเป็นเรือนร่างแห่งวัฒนธรรมที่งอกงามจากขนบเก่าและเปิดรับความใหม่ ถ่ายทอดความงามทั้งในท่วงท่า ถ้อยคำ และจิตวิญญาณของเรื่องราวอย่างลึกซึ้ง โขน นาฏศิลป์ชั้นสูงของไทย โขนเป็นศิลปะการแสดงชั้นสูงของไทยที่สง่างามและอ่อนช้อย มีวิวัฒนาการมาจากชักนาคดึกดำบรรพ์และการแสดงหนังใหญ่ โดยมักแสดงเรื่องรามเกียรติ์ ลักษณะการแสดงสี่ชนิดหลักของโขน หนึ่ง โขนกลางแปลง สอง โขนนั่งราว สาม โขนโรงใน และ สี่ โขนฉาก วงดนตรีที่ใช้ วงปี่พาทย์เครื่องห้า วงปี่พาทย์เครื่องคู่ หรือวงปี่พาทย์เครื่องใหญ่ โดยมีการเพิ่มเครื่องดนตรีให้มีเสียงคู่กัน หรือทุ้มแหลมกว่าเดิม การแต่งกายและตัวละคร แต่งตามแบบยืนเครื่องหรือชุดเครื่องกษัตริย์ ตัวละครที่สำคัญ ตัวพระ เช่น พระราม ตัวนาง เช่น สีดา ตัวยักษ์ เช่น ทศกัณฐ์ และลิง เช่น หนุมาน บุคคลสำคัญในวงการละครไทย หรือปรมาจารย์ผู้เป็นกำลังสำคัญในการประดิษฐ์ท่ารำ การสร้างสรรค์ผลงานด้านละครรำ ซึ่งนับเป็นผู้ที่มีคุณต่อแผ่นดินในการช่วยอนุรักษ์และสืบทอดศิลปะชาติ